สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะป้ากระป๋องจะพาไปทานอาหารที่ร้าน COALBistro ค่ะ Coal ซึ่งแปลว่าถ่านไม้นั่นเองค่ะ บรรยากาศของร้านนะคะ ก็จะเป็นอาคารชั้นเดียวค่ะ โล่งโปร่งดูสบายตาค่ะ ทางร้านเขาก็จะมีห้องเล็กๆนะคะสำหรับให้ลูกค้าได้ยืนชมการทำอาหารของร้านด้วยนะคะ รสชาติอาหารของร้านนี้การันตีความอร่อยจากฝีมือของเชฟ ที่ได้รับรางวัลระดับ Top Chef ของประเทศไทยเลยนะคะทุกคน เชฟที่ป้ากระป๋องพูดถึงนั่นก็คือเชฟมายด์ธฤดีศรีวิลาสลักษณ์ค่ะ เชฟมายด์เป็น Co-founder หรือเจ้าของร้านที่นี่นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี mentor หรือที่ปรึกษานั่นก็คือเชฟวิลแมนลีอองค่ะ แม่เจ้า ไม่เคยเห็นร้านอาหารที่ไหน ได้รับรางวัลระดับ Top Chef มากมายเท่ากับร้าน COAL เลยนะคะ รางวัลนะคะติดเต็มผนังค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมที่ทางร้านเขาให้ลูกค้านะคะได้ยืนชมการทำอาหารของเชฟค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเชฟเขาทำอาหารแล้วหน้าตาอร่อยขนาดไหนนะคะ มื้อนี้นะคะป้ากระป๋องจะทานอะไรตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะทานอาหารเมนูหลักหรือ Main Course นะคะ ทางร้านเขาจะเสิร์ฟขนมปังและชีสเพื่อเรียกน้ำย่อยก่อนมาถึงอาหารเมนูหลักค่ะ เมนูแรกนะคะที่เป็นเมนูหลัก นั่นก็คือ Confusion LABB Yellowfin Tuna นะคะ ราคา 320 บาทค่ะ ตามมาด้วย Truffle Risotto Scallop ค่ะ ราคา 1,190 นะคะ เมนูนี้นะคะป้ากระป๋องแนะนำเลยค่ะ Truffle นี้มาเป็นแผ่นๆเลยค่ะทุกคน ส่วน scallop นะคะก็ตัวอย่างเบิ่มเลยค่ะ เนื้ออย่างนุ่มค่ะ จานนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ นั่นก็คือ Rib Eye ค่ะทุกคน Rib Eye 300 กรัม ราคา 1,200 บาทค่ะ เป็น Premium Angus นะคะ เนื้อนี่อย่างนุ่มนะคะละลายในปากเลยค่ะ อันนี้ต้องแนะนำเลยนะคะ Main course จานสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือ Home Smoked Salmon Fillet ราคา 350 บาทค่ะ เป็นแซลมอนมาจาก Atlantic Farm นะคะ น้ำหนัก 170 กรัมค่ะ สุดท้ายนะคะตามมาด้วยของหวานนะคะ นั่นก็คือแพนคุกกี้ค่ะ ราคา 250 บาทค่ะ เป็น soft cookie chip และก็ dark chocolate นะคะ เสิร์ฟคู่กับ salted vanilla ice cream ค่ะ ทั้งหมด 5 รายการที่ป้ากระป๋องได้ทานในวันนี้นะคะ ป้ากระป๋องให้เกรด A เลยค่ะ ทุกเมนูเลยนะคะ ร้านโคนะคะ พิกัดอยู่ที่ 26 ถนนราชพฤกษ์แขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาค่ะ เบอร์โทรศัพท์และพิกัดร้านนะคะ ดูที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ วันนี้ป้ากระป๋องต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ